ความใฝ่ฝันของคนหลายๆคนกับการอยากมีบ้านติดแม่น้ำลำคลอง แต่คนหลายๆคนจะรู้ไหมว่าการมีบ้านติดแม่น้ำมีทั้งผลดีและผลเสีย หากคุณสามารถรู้ว่าน้ำตรงนั้นหรือน้ำบริเวณนั้นส่งผลอย่างไรกับคุณ คุณอาจจะชิงความได้เปรียบในระบบวิชาฮวงจุ้ยระบบเต๋าเหมาซานซึ่งส่งผลกับสิ่งมีชีวิตมากกว่าที่คุณคิดและมากกว่าที่คุณเข้าใจ สิ่งที่คุณควรระวังไว้เป็นลำดับต้นๆของการมีน้ำอยู่บริเวณบ้าน ไม่ว่าจะเป็นหน้าบ้านหลังบ้านซ้ายมือขวามือมีผลหมดถ้าเป็นเรื่องเหล่านี้ การที่มีบ้านติดแม่น้ำในปัจจุบันในวิชาฮวงจุ้ยระบบเต๋าเหมาซานที่มีเราเป็นคนเผยแพร่อาจจะขัดกับคนอีกหลายๆคนและอาจจะขัดกับหลายๆสำนักเพราะว่าหลักวิชาของเรานั้นว่าด้วยเรื่องพลังงานของธรรมชาติเป็นหลักการที่เรามีบ้านติดแม่น้ำลำคลองมันบ่งบอกว่าเราจะได้รับพลังงานธรรมชาติหรือจิตวิญญาณแห่งน้ำเข้าหาเราได้อย่างง่ายขึ้นมากกว่าการที่เราวางน้ำหลอกทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นน้ำพุไม่ว่าจะเป็นบ่อน้ำขนาดเล็กหรือแม้กระทั่งการวางน้ำขนาดย่อมๆอย่างเช่นตู้ปลาแต่บ้านติดน้ำในระบบวิชาฮวงจุ้ยระบบเต๋าเหมาซานั้นหากคุณสามารถรู้ว่าน้ำตรงนั้นหรือน้ำบริเวณนั้นส่งผลอย่างไรกับคุณ คุณอาจจะชิงความได้เปรียบในระบบวิชาฮวงจุ้ยระบบเต๋าเหมาซานซึ่งส่งผลกับสิ่งมีชีวิตมากกว่าที่คุณคิดและมากกว่าที่คุณเข้าใจกฎเหล็กของหลายๆสำนักแต่อาจจะไม่ใช่กฎเหล็กสำหรับวิชาระบบฮวงจุ้ยเต๋าเหมาซานคือการมีน้ำอยู่หลังบ้านหลายๆสำนักมักจะบอกว่าการมีน้ำอยู่หลังบ้าน เป็นการผิดหลักวิชาฮวงจุ้ยอันนั้นคือหลักวิชาฮวงจุ้ยแบบเด็กๆแบบ standard แบบคนไม่รู้เรื่องเขากันไว้ก่อนก่อนที่จะเกิดเรื่องร้าย แต่น้ำในระบบวิชาฮวงจุ้ยเต๋าเหมาซานหากคุณสามารถรู้ว่าตำแหน่งของน้ำหรือตำแหน่งของแม่น้ำลำคลองส่งผลอย่างไรกับคุณคุณอาจจะชิงความได้เปรียบจากพลังงานฮวงจุ้ยน้ำในระบบวิชาฮวงจุ้ยเหมาซานแต่อย่างไรก็ดีสิ่งที่คุณควรระวังไว้เป็นลำดับต้นๆของการมีน้ำอยู่บริเวณบ้าน ไม่ว่าจะเป็นหน้าบ้านหลังบ้านซ้ายมือขวามือมีผลหมดถ้าเป็นเรื่องเหล่านี้ 1. น้ำนั้นอยู่ในสภาวะนิ่ง ในวิชาฮวงจุ้ยเรียกว่ามังกรน้ำตายน้ำที่นิ่งสามารถก่อเกิดแบคทีเรียได้ฉันใดก็เหมือนกันหมายถึงการสะสมพลังงานร้ายในเชิงวิญญาณฮวงจุ้ยฉันนั้นเพราะฉะนั้นน้ำนิ่งเป็นชัยภูมิที่ไม่ดีที่สุดในระบบวิชาฮวงจุ้ยสำหรับคนเป็นและวิชาฮวงจุ้ยพลังหยางแต่เดี๋ยวก่อนหากคุณ ต้องการพลังงานฮวงจุ้ยพลังอิมเช่นคุณทำบ่อนคาสิโนคุณทำธุรกิจกลางคืนหรือคุณทำอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับเพศหญิงทั้งหมดรวมถึงการที่กดพลังหยางด้วยทั้งหมดเช่นกันการมีน้ำนิ่งกับเป็นชัยภูมิดีเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะน้ำนิ่งหรือน้ำเคลื่อนไหวมันไม่มีอะไรตายตัวในระบบวิชาฮวงจุ้ยการที่เราจะต้องรู้ถึงหลักวิชาของมันใหญ่ๆของจริงเท่านั้นเช่นเราทำอาชีพอะไรบริเวณชัยภูมิไหนต้องการน้ำแล้วน้ำสิ่งนั้นต้องการน้ำนิ่งหรือน้ำเคลื่อนไหวต่างหากซึ่งเป็นการแก้พลังงานและนำพลังงานฮวงจุ้ยน้ำมาส่งผลหาเราอย่างโดยตรงอย่างถูกต้อง ที่สำคัญที่สุดหากน้ำอยู่ในชัยภูมิที่ผิดหากน้ำอยู่ในตำแหน่งที่ไม่เคลื่อนไหวหรือหากน้ำนั้นไม่ใช่ของเราเช่นเป็นแม่น้ำสาธารณะ เป็นบริเวณน้ำหน้าบ้านของบุคคลอื่นการทุบขุดเจาะต่อเติมซ่อมแซมแก้ไขฮวงจุ้ยชัยภูมิน้ำนับเป็นเรื่องยากมากแต่การแก้ไขฮวงจุ้ยชัยภูมิน้ำสำหรับวิชาเหมาซานไม่ใช่เรื่องใหญ่เพียงหูหนึ่งผืนก็สามารถแก้วิชาฮวงจุ้ยน้ำที่เป็นผลเสียได้ทั้งหมดหนำซ้ำยังนำมาซึ่งพลังงานวิชาฮวงจุ้ยน้ำหยางหรือน้ำส่งเสริมคนเป็นได้เป็นอย่างดีเช่นหูมังกรเฝ้าน้ำถ้าตำแหน่งไหนก็แล้วแต่ในบ้านมีน้ำส่งผลเสียการติดหูมังกรเฝ้าน้ำหมายถึงสามารถปรับแก้พลังงานวิชาฮวงจุ้ยน้ำ ในระบบวิญญาณของสถานที่นั้นๆได้และยังรวมถึงหากเราต้องการพลังงานฮวงจุ้ยน้ำจากชัยภูมิรายรอบทั้งหมด มากระตุ้นพลังงานในบ้าน เช่นถ้าเราเป็นร้านค้าแล้วเราต้องการความเคลื่อนไหวในเชิงธุรกิจมีคนมาซื้อเรามากขึ้นการติดหูมังกรเฝ้าน้ำยังช่วยส่งเสริมเรียกลูกค้าหรือเรียกผู้ที่ต้องการซื้อซึ่งเปรียบเสมือนน้ำเข้ามาหาเราโดยอย่างรวดเร็วเช่นกันการมีบ้าน ติดน้ำเป็นสิ่งใฝ่ฝันของคนทุกคนและวิชาฮวงจุ้ยน้ำก็เป็นปัญหากับคนทุกคนเช่นกันหูของรายการมันตระสยามเพียงผืนเดียวก็แก้ฮวงจุ้ยบ้านได้ ถ้าเราใช้มันอย่างเข้าใจสวัสดี